เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยหนึ่งเป็นไรหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง
เฮ้ยไอ้หนึ่งแกจะบอกเองหรือฉันจ้างนักสืบวะ
หนึ่ง
หนึ่ง
ยายหนูวิ เอาวาซาบิมาใส่ขนมปังของพี่ใช่ไหม
ก็เมื่อคืนไม่อยากให้หนูวิเล่นคอมเองนี่
งั้นคืนนี้ก็ไม่ต้องเล่นอีก
ไม่เป็นไร หนูวิทำติดไวรัสไปแล้ว
โธ่ไอ้หนึ่ง วาซาบิแค่นี้ ทำมาเป็นร้อง มานี่ เดี๋ยวฉันกินโชว์ให้ดูเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ล้อเล่นใครจะไปทำอย่างนั้นกันเล่า <laughs> ตื่นเต้นกันเลยเด้
แตกต่างหลากหลายดังลูกไม้ที่มาต่างกันก็ดอกผลนานาเผ่าพันธุ์ถึงแม้ต่างทุกๆดอกก็สวยดีต่างจิตต่างคนต่างเหตุผลทุกคนก็มี ต่างเส้นทางใครก็อยากไปดีถึงแม้แปลกก็แค่ต่างแต่ทุกทางก็งดงาม
ไปกันยัง
เร็วเร็วก็รีบอยู่นี่ไปไปไปเดี๋ยวสายไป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 เร็วไป
เฮ้ยหนังสือ หนังสือ
โอ้โหเร็วหน่อยสิลูกประเดี๋ยวมันก็สายจริงๆแล้วไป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 เร็ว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 
หนึ่ง
ไป
กระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์อยู่ไหนเนี่ย
ที่หลังสำรวจตรวจตาก่อนสิลูกนะเดี๋ยวมันก็จะสายจริงๆนะเข้าใจไหมจะเข้าใจไหม
มือถือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ
หวังว่าคงจะไม่มีใครลืมอะไรอีกแล้วนะครับถ้าใครลืมอะไรมีเรื่องกับผม กุญแจรถ ลืมกุญแจรถ ไปยืนมองอะไรหรอกเดี๋ยวก็สายจริงๆเราปะโทไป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 รีบไปเร็วไปไป
นี่ไปจริงๆกันแล้วใช่ไหมเนี่ย อยู่คนเดียวอีกแล้ว เหมือนที่เชียงรายเลย ดีจังตื้อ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  มองอะไรกัน ออกกำลังกายตอนเช้าหรอกนะ ตื้อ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  ไอ้นนท์มาเจอกันหน่อยดิวะฉันอยู่กรุงเทพแล้วเนี่ย ไปตอนนี้เลยเหรอวะ แต่ฉันรื้อของที่แม่ส่งมาให้อยู่อะรกไปทั้งห้องเลย ช่างมันฉันมันไม่เคยแคร์อะไรอยู่นี่หว่า ไม่ได้ใส่กางเกงใน ช่างมันฉันมันไม่เคยแคร์อะไรอยู่นี่หว่า ตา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  ตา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 
คุณ รั้วบ้านไม่ได้ปิดอะ
เฮ้ย ประตูรั้วไม่ได้ปิดจริงๆด้วยอ่ะ
ประตูบ้านก็ไม่ได้ปิด
หรือว่า ว้าย
วายอะไรวายอะไร
วายทุกอย่างอยู่ครบเลยอ่ะ
เราจะวายทำไมโอ้
เอ้าก็ ก็ของมันไม่หาย อย่างนี้โจรก็ไม่ได้ขึ้นบ้าน ดีใจจังเลยอ่ะ โอ้ยนึกว่าของจะหายหมดแล้ว
แกไม่รู้ไงตอนแกออกจากบ้านไปแกลืมปิดประตูบ้านลืมปิดประตูรั้วเชิญชวนให้ขโมยมันเข้ามาขโมยของในบ้านยังไงวะ แกจำไว้นะแกกลับมาแกเจอดีแน่ฮะ
พ่อ เอกว่าไงบ้างอะ
มันไม่รับสาย
อ้าว
เราลองซ้อมดูก่อนลองซ้อมดูก่อนเผื่อจะได้รู้ว่าจะพูดยังไงกับมันดีเวลามันรับสาย เฮ้ย
พ่อ ถ้าโทรมาแล้วผมไม่รับเนี่ยไม่ต้องโทรบ่อยๆก็ได้นะไม่ได้รับแปลว่าผมยุ่งอยู่ ป้าครับ พ่อเรียก
ไม่ได้เรียกเขาเรียกกวักมือเรียกแกมานั่งฉันมีเรื่องจะคุยกับแก เอาละ แกไม่รู้ตัวว่าตอนแกออกจากบ้านไปแกลืมปิดประตูบ้านกับลืมปิดประตูรั้ว
เอ้าเหรอ
แกไม่รู้ว่าแกลืม
เปล่าไม่รู้ว่าต้องปิด
ไม่รู้ว่าต้องปิดประตู แกเป็นคนยังไงเนี่ยฮะ
แม่พ่อใจเย็นก่อนนั่งนั่งก่อน ล้อเลยหรอกนะผมรีบผมก็เลยลืม
ทีหลังอ่ะก็อย่าลืมนะเอกเดี๋ยวโจรมันจะขึ้นบ้าน
นี่ป้า พ่อผมว่าผมคนเดียวไม่พอใช่ไหม ป้าถึงต้องขอมีส่วนร่วมด้วย
ไอ้เอก
โอ๊ย อะไรนักหนาถ้าไม่มีธุระแล้วผมขึ้นห้องแล้วนะยังจัดของไม่เสร็จเลย
ไอ้ลูกคนนี้ไอ้ลูกคนนี้มัน ไอ้ไอ้ นี่
โอ้เอาเถอะนะคุณเราก็ค่อยๆสอนเข้าไปก็ได้
เฮ้ย
เสียงเอกหรือเปล่าวะคุณ
เอกเอก เอกอยู่ไหนเอก เอก
อยู่นี่
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอ้ย อยู่นี่ โอ้ย สวยซ้ำสวยซ้อน ทีหลังนะจะเปิดประตูกันอ่ะหัดดูกันสักบ้าง
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เออ
ก็ดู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 นี่สิ มันเรียบร้อย
แล้ว มันประหลาดตรงไหนอ่ะ
มันเรียบร้อยไม่เข้าใจเหรอ ใครเป็นคนจัดห้อง
น้าเอง
โอ้โหเยี่ยมมากสะอาดเรียบร้อยหมดจดทุกกระเบียดนิ้ว
ไม่เยี่ยม ป้าไม่ยุ่งของของผมทำไม
อ้าวก็น้าเห็นว่ามันรกก็เลยจัดให้มันเป็นระเบียบขึ้นไงแยกของของเอกแล้วก็ของของหนึ่งมันจะได้เป็นสัดเป็นส่วน
ผมไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับของของผมป้าจัดอย่างนี้แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าอะไรมันอยู่ตรงไหน ระบบของผมเสียหมด
ระบบอะไรไม่ทราบ
ก็สายชาร์จเนี่ยนะมันต้องอยู่บนเตียงก่อนนอนจะได้เสียบชาร์จได้เลย แล้วก็เสื้อผ้าที่ยังไม่ได้ใส่นะต้องอยู่ปลายเตียงตื่นมาจะได้หยิบสะดวกแล้วก็เสื้อผ้าที่ใส่แล้วเนี่ยนะต้องอยู่ในตู้
เดี๋ยว ได้ยินไม่ผิดว่า เสื้อผ้าที่ยังไม่ได้ใส่ต้องอยู่บนเตียง
อืม
เสื้อผ้าที่ใส่แล้วอยู่ในตู้
อืม กลิ่นมันจะได้ไม่ออกมาไงคิดหน่อยดิคิดคิดหน่อยหัว เฮ้ย
อะไรอีก
เสื้อผ้าที่ใส่แล้วหายไปไหน
น้าเอาไปซักเอง
โอ้ป้าเสื้อผ้าของผมเนี่ยนะต้องใส่สองรอบก่อนค่อยเอาไปซัก ประหยัดน้ำไง ป้าจะทำให้โลกมันร้อนเร็วขึ้นนะเนี่ยไม่ได้มีความใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมกันบ้างเลยหรือไง เสียระบบหมด
แบบนี้เขาเรียกว่าไร้ระเบียบอย่างมีระบบ
ถูก
อืม นั่นไง ซีดีผมหาย
เอ้ยลองหาดูดีๆสิเอก
ป้า เรียบร้อยสักขนาดนี้ ดูปุ๊บก็รู้แล้วครับว่ามันหาย
อ่ะใช่ไหมเก็บก็ง่ายหายก็รู้ดูก็งามตาออก
นี่แกอย่าเรื่องมากได้ไหมกับซีดีแผ่นเดียวหายก็ไปซื้อใหม่
ซีดีของวงผมแต่งเองร้องเองกับเพื่อนที่เชียงราย หาซื้อได้ไหมล่ะ คุณป้าต้องหัดเคารพความเป็นส่วนตัวกันบ้างนะครับต้องรู้ซะบ้างว่าเนี่ยมันห้องของใคร
ห้องลูกหนึ่ง
นั่นไงเนี่ยมันห้องของ ไอ้หนึ่ง อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมครับเขาเรียกว่า ยุ่ง
ไม่รู้จะจัดการกับไอ้ลูกคนนี้ยังไง อารมณ์ร้อนก็เท่านั้นขี้โมโหก็เท่านั้น มันอารมณ์ร้อนขี้โมโหเหมือนใคร เหมือนแม่มัน ผมจะต้องเอาตัวมันมาขอโทษคุณให้ได้ คอยดู
ฮะ
คิดออก ยังมีอีกคน ที่มันอารมณ์ร้อนเหมือนคุณรู้ไหมว่าใครอีกคนหนึ่ง ถูกต้องพ่อของผมปู่ของมัน ผมจะต้องจัดการกับมันฮะอารมณ์ร้อนขี้โมโหขี้หงุดหงิดไม่มีเหตุผลไร้สาระเหมือนกันเฮ้ยไม่น่าเชื่อ
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆ
แม่คะ พี่หนึ่งโยนลูกบาสใส่หัวหนูวิค่ะ
ก็บอกไปด้วยสิ ว่าห่างตั้งสิบกว่าเมตรโยนทีเดียว ตูม
อีคนอะไรภูมิใจกับการรังแกน้อง
เออหนูวิลูก
คะ
คะแนนสอบกลางภาคเนี่ยเขาออกกันหมดแล้วนะคะ ทำไมหนูวิยังไม่ได้คะแนนอีกล่ะคะลูก
อ๋อ
หืม
ยังไม่ได้คะแนนเลยค่ะแม่
อืมเหรอคะลูก แล้วคะแนนที่แม่เจอในห้องหนูเนี่ยเขาเรียกว่าคะแนนอะไรคะ
แหม เดี๋ยวนี้คะแนนบริการ Delivery ที่ส่งถึงบ้านเลยนะคะแม่
ไหนขอดูคะแนนประวัติศาสตร์หน่อยสิ เฮ้ย เก่งนี่ ได้ตั้งแปดสิบเต็มร้อยอะ
<laughs> เก่งไหมล่ะ
แต่รู้สึกว่าจะมีการแก้จากเลขสองเป็นเลขแปด
นี่ คะแนนสอบยี่สิบเต็มร้อย ทำไมยิ่งเรียนยิ่งแย่คะ
อันนี้ผมว่าไม่จริงนะครับแม่
ใช่เลยค่ะพี่หนึ่ง
เทอมที่แล้วก็ได้ยี่สิบเต็มร้อย ผมว่าน่าจะเรียกว่า คงเส้นคงวามากกว่านะครับ แย่แบบคงเส้นคงวา
พี่หนึ่ง
โอ๊ย โอ้ยใครเหยียบเท้าแม่
ขอโทษค่ะแม่
หนูวิ นี่ ทำไมหนูวิถึงไม่เอาอย่างพี่หนึ่งเขาบ้างคะ
มานี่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 ไอตัวนี้มานี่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  ขอโทษป้าเขาซะ เอ้ยขอโทษน้าเขาซะเห็นไหมลืมติดปากเลยเลย
พ่ออยากจะพูดอะไรพ่อพูดเองดิ
ตกลงแกต้องการจะมีเรื่องกับฉันใช่ไหม ฮะต้องการจะมีเรื่องกับฉันใช่ไหมฮะ
เออคุณไม่เป็นไรหรอกค่ะช่างมันเถอะ
เห็นไหม ป้าเขายังไม่ว่าอะไรเลย
เดี๋ยวเอก
พ่อจะอะไรกันนักหนา ถึงผมขอโทษไปมันก็ไม่ได้มาจากใจของผมพ่ออยากให้ผมเป็นคนปลิ้นปล้อนเหรอ
แล้วการที่แกไปด่าน้าเขาอย่างเงี้ยไปว่าเขาอย่างเงี้ยฮะมันถูกต้องฮะ
เขาทำของของผมหายนะพ่อทำไมพ่อเข้าข้างแต่คนอื่นอ่ะเนี่ยแหละที่ทำให้ผมเกลียดพ่อเข้าใจป่ะ ฉันไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้แล้ว ฉันมีเงินอยู่หกสิบบาทแกจะให้ฉันเช่าห้องที่ไหนวะ นี่แกกลัวพ่อแกเหรอ โถ่ไอ้นนท์ไอ้ลูกแง เฮ้ย เอา
พี่เอก พี่เอกไม่เห็นจะต้องย้ายออกไปเลย
ฉันย้ายออกไป เธอน่าจะดีใจนะ เพราะยังไงซะ คนในบ้านหลังเนี้ย ก็ไม่มีใครอยากให้ฉันอยู่อยู่แล้วนี่
แต่ว่าหนูวิอยากให้พี่เอกอยู่นะ อย่างน้อยๆอ่ะ ถ้าพี่เอกอยู่ หนูวิก็จะไม่ใช่คนที่แย่ที่สุดในบ้าน แม่ชอบเอาหนูวิไปเปรียบกับพี่หนึ่ง แต่ถ้าเอามาเทียบกับพี่เอกนะ เราอะ หวยสูสีกัน จริงๆ
นี่ชมหรือด่าเนี่ย
ชมดิ
หนูวิ อ่ะ ไปนอนได้แล้วลูก
ไม่ง่วง
เช้าเนี่ยก็ไม่ยอมตื่น กลางคืนก็ไม่ยอมนอน พรุ่งนี้เช้าค่อยมาเอาโทรศัพท์กับแม่ก็แล้วกัน โอเค
โอ้ยแม่คะ ลงมาเลยนะ
อือ
โอเค หนูวิขึ้นไปอ่านหนังสือบนห้องก็ได้
ไปนอนได้แล้วไป
อ่านหนังสือนี่แหละค่ะหลับเร็วที่สุดสองบรรทัดก็หลับแล้ว
งั้นไปนอนไม่ต้องพูดมาก ไปเร็ว
เอาเดี๋ยวค่ะแม่ขา
ค่ะ
คือว่า ต่อจากนี้เนี่ยคุณแม่ไม่ต้องขึ้นไปจัดห้องให้หนูวิแล้วนะคะ
อืม
หนูวิกลัวคุณแม่เหนื่อยอะค่ะวิกลัวไหน
นี่ กลัวว่าแม่จะไปเห็นอะไรซะมากกว่าใช่ไหม
แม่อะ
นี่ไม่ต้องมาแผนสูงกับแม่เลยไปนอนได้แล้ว เดี๋ยวปิดมุ้งลวดก่อน ไป เลย
เฮ้ย
น้าได้ยินเสียงกุกกักอ่ะก็เลยเดินลงมาดู อืม มานี่มา เดี๋ยวน้าทำให้
ไม่ต้องยุ่ง ตอนอยู่เชียงรายผมก็ทำกินเอง
แต่ที่นี่มันกรุงเทพแล้วนี่มันก็ครัวนาด้วย
ครัวของป้า คนอื่นห้ามยุ่งงั้นสิ แต่เสียใจด้วยนะครับ ทีป้ายังกู้ของของผมได้เลย
เอ้ยเดี๋ยว
อะไรครับ
เล่มนี้ไม่ได้ เล่มนี้เอาไว้หั่นผักห้ามเอามาหั่นเนื้อ
ไม่ทันผัก
อืม เล่มนี้ก็ไม่ได้ เล่มนี้อ่ะเอาไว้หั่นผลไม้เท่านั้น
ผลไม้
อืม
อย่าบอกนะครับ ว่าอันเนี้ยไว้หั่นขนมหวาน
อ่ะถูก มีดเล่มนี้เนี่ยเอาไว้หั่นขนมปัง
โอ้
เข้าใจระบบน้าแล้วนี่
อะไร
เอออีกอย่างหนึ่ง มีดเนี่ยเขาเรียกเป็นเล่มห้ามเรียกเป็นอัน
โอ้ย จะอะไรกันนะกันหนา
มานี่มา วาง ไปนั่งนู่นเลย นั่งลงตรงนี้ โอเค มีดแต่ละเล่มเนี่ยนะความคมมันไม่เท่ากัน ขนาดมันก็ไม่เท่ากันด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราไม่ควรจะเอาไปหั่นของคาวแล้วก็มาหั่นของหวานไม่อย่างนั้นกลิ่นมันจะติดมีด
นะครับ เรื่องเมื่อกลางวันอ่ะผมอาจจะพูดแรงไปหน่อย ถือซะว่าผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ
ไม่เป็นไรหรอก น้าไม่ถือ
ครับ ป่า
ป้า
ป่า
โอเค ป้าป้า
You saw me standing alone with a dream in my heart.
ไม่ต้องการหาเรื่องอะไรใช่ไหมฮะฮะไม่
โอ้คุณโอ้ยอะไรกันคะ
ก็มันมันมันจะหาเรื่องมันจะหาเรื่อง
โอ้ยก็ค่อยๆพูดกันก็ได้ เอกว่าอะไรฉันอะฉันยังไม่ถือเลย
ก็แม่ก็คุณไม่จะไปถือได้ไงคุณไม่ใช่แม่แท้ๆของมันผมเป็นพ่อของมัน ผม ผมขอโทษ
ฮัลโหลฮัลโหลอะไรนะรายงานสองฉบับยังไม่เสร็จเหรอใครทำเนี่ย
หนึ่ง
ครับครับครับ
มันกล่องดินสอลูก
แกกับพ่อนี่มันยังไงกันวะ ทะเลาะกันได้ตลอดเวลา
เรื่องในครอบครัวอย่า ยุ่ง
ฉันก็ไม่ได้อยากยุ่งหรอกนะ แต่ฉันไม่เข้าใจจริงๆ ว่าทำไมนายไม่ขอโทษพ่อนายไปซะ เรื่องจะได้จบจบ
แล้วทำไมฉันต้องขอโทษด้วยวะ
ทีแม่ฉัน นายยังขอโทษได้เลย กับพ่อตัวเอง ทำไม่ได้
แกกับแม่แกหัวมันติดกันหรือไงวะรู้ซะทุกเรื่องเลย และอีกอย่าง ฉันก็แค่ยอมรับว่าฉันไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ขอโทษโว้ย
งั้นเอาอย่างนี้ ถ้านายไม่กล้าพูด ก็ยื่นนี่ไปซะ
มันไม่ง่ายไปหน่อยเหรอวะ
ก็ไม่เห็นจะยากนี่ ก็แค่ยื่นนี่ไป
ฉันหมายถึงที่แกให้ฉันทำเนี่ย มันไม่ง่ายไปหน่อยเหรอวะ ถ้าแกยอมกินไอ้เนี่ยนะ ฉันก็จะยอมทำตามที่แกบอกทุกอย่างเลย
ทำอะไรกันอะพี่หนุ่มพี่เอก
ฉันจะให้หนึ่งอะนะกินวาซาบิเนี่ยให้หมดหลอดเลย
ฮะ พี่หนึ่งเกลียดวาซาบิจะตาย อย่างนี้ต้องไปเอายาดมแล้ว
น้องแกนี่เป็นห่วงแกมากนะ
ใครว่าล่ะหนูวีจะเอามาดมเองต่างหาก โอ้โอ้อย่าเพิ่งรีบกินนะเดี๋ยวจะรีบมาดู
น้องแกนี่เป็นห่วงแกมากเลยนะไอ้หนึ่ง
ไม่ไปแล้วเดี๋ยวพลาดกินเลยกินเลย
มา งั้นเริ่มเลย เอาเลยอย่าลีลา
พอแล้ว ฉันจะตกใจก็เพราะเธอเนี่ยแหละ
เออ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะ
พอแล้ว ไม่ต้องสวดได้ไหม
โอ้ยเสียเวลากินเลย
เงียบๆไปเลย
เอารถพยาบาลหรือรถปอเต็กตึงดีอะ
นี่ไง
โอ๊ย
อย่าลืมสัญญานะไอ้เอก
เสียใจไว้หนึ่งไม่มีสัจจะในหมู่โจร
ถ้าทำตามไม่ได้นะ ก็ไปเอากระโปรงมาใส่เลยปะ
เจ้า
เฮ้ยพี่เอกพี่เอก หนูวิมีกระโปรงนะ
หรอ ฮะ
อ้าว เออนี่พี่หนึ่ง พี่หนึ่งกินเข้าไปได้ไงอะไหนบอกว่าแพ้วาซาบิไง
ก็นี่มันสังขยาไง ฉันแอบเปลี่ยนตั้งแต่ที่แกมาแกล้งฉันแล้ว
พ่อ พ่อ
แกจะมาไม้ไหนฉันอีก
อืม อ่านด้วยดิ
รักษาผมร่วงผมบางศีรษะล้าน
เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้ แม่ส่งอะไรมาให้อีกเนี่ย ซีดีของผม อันนี้ผมแต่งเองเหรอ อีนึกว่าหายไปแล้วซะอีก โอ้ยสวยเลย
อืมมีอะไรหรือเปล่าเอก
ไม่มีอะไรเกี่ยวกับป้านะ
อ้าว แล้วเป็นไรเนี่ย ถ้าจะเพี้ยนแฮะ